ดีที่พาคุณผู้ชมไปเปิดชีวิตหญิงแกร่งชาวจังหวัดสตูล ล่าสุดนะคะ เธอหันมาเปิดฟาร์มเห็ดแบบครบวงจร ช่วยปลดหนี้สินกว่า สี่ ล้านบาทได้สำเร็จ ที่สำคัญยังสามารถสร้างรายได้สูงสุด สองแสน บาทต่อเดือนอีกต่างหากนะคะ อะไรคือเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ฟาร์มเห็ดของเธอประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้ ต้องตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมขาพามาเปิดพิกัดฟาร์มเห็ดหูหนูช่วยปลดหนี้บนเนื้อที่หนึ่งไร่ของเกษตรกรแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เป็นชาวตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ที่เรียนรู้ชีวิตจากความผิดพลาด ก่อนตั้งใจเดินหน้าสั่งสมประสบการณ์การเพาะเห็ดมาอย่างชำนาญ จนปัจจุบันสามารถขยายโรงเรือนเพาะเห็ดได้มากถึง สิบห้า โรงเรือนเข้าไปแล้ว ในที่สุดความอดทนก็ถูกตอบแทนด้วยรางวัลที่คุ้มค่าเสมอ
ก็จะ
เมื่อคุณนาฏลดาขาวคง หญิงแกร่งวัยสี่สิบเอ็ดปีนำรายได้จากการเพาะเห็ดทั้งหมดไปปลดหนี้
ดึงแบบนี้แล้วก็เอา
เป็นจำนวนเงินกว่า สี่ ล้านบาทได้จนครบทุกบาททุกสตางค์ แถมยังสร้างรายได้สูงสุดเดือนละกว่า สองแสน บาทอีกด้วย เราไปเจอคุณนาฏลดานะคะ เกษตรกรเพาะเห็ดหญิงแกร่งของเรานะ เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยได้ใช้พื้นที่หลังการพักการปลูกเห็ดนางฟ้าภูฏาน
ลงแบบนี้เราเอาไปล้างน้ำ ล้างน้ำพอล้างน้ำตรงนี้มันจะแววเป็นเงาเลย
เป็นเวลาหนึ่งเดือน แล้วก็มาเพาะเห็ดหูหนู
เราไปล้างน้ำ
ก็นับเป็นไอเดียการใช้พื้นที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์สูงสุด
รวมใช่ใช่ค่ะ
แต่มันกินอร่อยกว่านะที่เวลากิน
โดยเพาะเห็ดทั้งหมดสามสายพันธุ์นะคะได้แก่เห็ดภูฏานเห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดแครง
ไอ้นี้น้ำมันจะพอง พอมันจะพองสปะคือดอกมันจะหนาแล้วก็พอเราไปหั่นตัดเป็นแบบคนละแบบกัน
ส่วนจุดเด่นของฟาร์มเห็ดของเธอคุณผู้ชมอยู่ที่
อันนี้เหมือนในโรงนู้นพอโดนน้ำเยอะๆมันจะ
การเพาะเห็ดแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำเลยนะคะ โดยภายในฟาร์มเห็ดของเธอค่ะ ก็มีโรงอัดเห็ดก้อนที่สามารถทำกำลังการผลิตได้วันละ หนึ่งพันสองร้อย ก้อน อย่างเห็ดนางฟ้าภูฏานนะคะ ได้ผลผลิตวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนเห็ดหูหนูได้วันละ ห้าสิบ กิโลกรัม แล้วก็เห็ดแครงกำลังรอให้ผลผลิตอยู่ค่ะ โดยเห็ดหูหนูนะคะ ก็จะให้ผลผลิตต่อ หนึ่ง ก้อนสูงถึง หนึ่ง กิโลกรัมเลยทีเดียว ส่วนราคาขายนะคะ ถ้าเป็นราคาขายส่งนะคะ ก็อยู่ที่ราคากิโลละ หกสิบ บาท หญิงแกร่งคุณนาฏลดา บอกทิ้งท้ายด้วยนะคะ ว่าตอนนี้อ่ะเธอเนี่ยกำลังจะขยายอาณาจักรฟาร์มเพาะเห็ดจาก หนึ่ง ไร่ ไปบนเนื้อที่
อืม
สี่ ไร่เลยนะ
ไอ้นี้น้ำมันจะพอง
จากหนึ่ง ไร่ก็ขยายไปอีกนะ
พอมันจะพองสปะคือดอกมันจะหนาแล้วก็พอเราไปหั่นตัดเป็นแบบคนละแบบกัน
เป็นสี่ไร่เพิ่มมาอีกสามไร่ แล้วก็เพิ่มกำลังผลิตก้อนเห็ดเป็นวันละ
อันนี้เหมือนในโรงนู้นพอโดนน้ำเยอะๆมันจะ
สองพันก้อนจากตอนนี้ที่ผลิตได้ หนึ่งพันสองร้อย ก้อน นี่คือความตั้งใจของเธอ รวมทั้งเตรียมความพร้อมในการแปรรูปน้ำพริกจากเห็ดด้วย เอาเห็ดมาทำเป็นน้ำพริกค่ะ แล้วก็รวมไปถึงของฝากจากเห็ดสวรรค์อีกด้วย นี่คือความตั้งใจของเธอนะคะ ความคิดไอเดียของเธอไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่โรงเรือนเพาะเห็ด แต่เธอยังจะคิดต่อยอดนะคะ จะทำอย่างไรให้เห็ดของเธอที่เธอปลูกนี่นะคะ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาค่ะ น่าชื่นชมมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ